ถ้าเพื่อนๆกำลังตามหาเกมมือถือสุดปัง ที่จะเปิดให้เล่นกันในเดือนพฤษภาคมอยู่แล้วล่ะก็ ผมบอกเลยว่ามาถูกที่แล้ว เพราะผมได้ทำการรวบรวมรายชื่อเกมเหล่านั้น พร้อมรายละเอียดวันเปิดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งจะมีทั้งเกมที่จะเปิดให้บริการ และเกมที่จะเปิดให้ทดสอบ อยากลองเกมไหนก็เคลียร์คิวรอไว้ได้เลย จะมีเกมอะไรบ้าง และเปิดให้เล่นวันไหน เราไปดูกันครับ เกมแรกคือ The Lord of the Ring Hero of Middle Earth เป็นเกมแนว Turn-Based Strategy อาร์ พี จี จาก The Lord of the Ring ที่เราจะได้จัดทัพเหล่าตัวละครชื่อดังสุดแกร่ง เข้ากำจัดเหล่าศัตรูในดันเจียน โดยจุดเด่นของเกมนี้คือกราฟิก สาม มิติสไตล์การ์ตูนสุดน่ารัก ที่ไม่ว่าจะเป็นแฟน The Lord of the Ring รุ่นไหนก็สามารถเล่นได้ การจัดทีมและการต่อสู้ที่ต้องวางแผนให้ดีถึงจะได้รับชัยชนะมา และการรบสุดยิ่งใหญ่ระดับตำนานสุดท้าทายที่รอเราอยู่ โดยเกมนี้คาดว่าจะเปิดให้บริการวันที่ สิบ พฤษภาคม ใครเป็นสาวกภาพยนตร์ดังระดับตำนานอย่าง The Lord of the Ring บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ เกมที่ สอง คือ Seal M เป็นเกมแนว MMORPG ที่ได้นำเกม พี ซี ระดับตำนานอย่าง Seal มาพัฒนาใหม่ให้กลายเป็นเกมมือถือสุดน่ารักที่จะเล่นที่ไหนก็ได้ โดยจุดเด่นของเกมนี้คือ งานภาพ สาม มิติสุดคลาสสิกแสนน่ารัก สายอาชีพทั้ง ห้า สุดแกร่ง ที่มีสไตล์การเล่นแตกต่างกัน และระบบคอมโบที่จะทำให้การต่อสู้ของเรามันยิ่งขึ้น โดยเกมนี้จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หลังจากที่รอกันมาเนิ่นนาน ในที่สุดวันเปิดอย่างเป็นทางการก็มาเสียที ใครสนใจก็เคลียร์คิวรอเอาไว้ได้เลยนะครับ เกมที่ สาม คือ Yuru Camp Connect Everyone All in One เป็นเกมแนว Simulation ที่ได้นำอนิเมะชื่อดังอย่างแคมป์สบายสไตล์สาวๆ หรือโลลิตั้งแคมป์มาสร้างเป็นเกมสุดชิลแสนดีต่อใจให้เราได้เล่นกัน โดยจุดเด่นของเกมนี้ก็คือ งานภาพกราฟิกสุดงดงาม ที่ได้นำธรรมชาติและบรรยากาศสุดร่มรื่นจากโลกจริงมาไว้ในเกม เหล่าตัวละครสุดน่ารักที่ทุกคนมาพร้อมกับเสียงพากย์เต็มรูปแบบ อุปกรณ์ตั้งแคมป์มากมายที่มาพร้อมกับอาหารสุดน่าอร่อยแสนสมจริง และภารกิจการตั้งแคมป์มากมาย ที่เราจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ โดยเกมนี้คาดว่าจะเปิดให้บริการวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ใครเป็นสายตั้งแคมป์หรือชอบเกมภาพน่ารักน่ารักเคลียร์คิวรอเกมนี้ไว้ได้เลยครับ เกมที่ สี่ คือ Legends of Keeper เป็นเกมแนว Roguelike Management ที่เราจะได้รับบทเป็นผู้จัดการดันเจียน ที่จะต้องจ้างมอนสเตอร์สุดโหด พร้อมทั้งวางกับดักต่างๆภายในดันเจียน เพื่อกำจัดเหล่าฮีโร่ที่คิดบุกมาในดันเจียน เพื่อปล้นสมบัติสุดล้ำค่าของเราไป เป็นเกมสุดเพลินที่ผมบอกเลยว่าเล่นยังไงก็ไม่มีคำว่าเบื่อ จากการที่ในเกมมีมอนสเตอร์ให้เราใช้เยอะมากๆ แถมยังมาพร้อมกับโหมดและระบบสุดหลากหลายอีกด้วย โดยเกมนี้จะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม เพื่อนๆคนไหนชอบเล่นเกมแนวนี้ก็กำเงินรอเปย์เอาไว้ได้เลยนะครับ ขอบอกเลยว่าความสนุกที่ได้คุ้มกับเงินที่เสียไปอย่างแน่นอน เกมที่ ห้า คือ DanMachi Battle Chronicle เป็นเกมแนว action RPG ที่ได้นำอนิเมะชื่อดังอย่างมันผิดหรือไง ถ้าใจอยากจะพบรักใน dungeon มาสร้างเป็นเกมสุดยิ่งใหญ่ให้เราเล่นกัน โดยจุดเด่นของเกมนี้คือกราฟิกสามมิติเต็มรูปแบบที่ได้เนรมิตโลกของอนิเมะขึ้นมาใหม่ ให้มีความสวยงามขึ้นมากกว่าเดิม การต่อสู้สุดมันที่เราจะต้องใช้ทักษะการเล่นทั้งหมดที่มี เพื่อกำจัดเหล่ามอนสเตอร์ให้สิ้น และเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นเต็มรูปแบบที่มีคุณภาพสูงมาก โดยเกมนี้คาดว่าจะเปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ใครชอบเล่นเกมแอคชั่นหรือชอบอนิเมะเรื่องนี้ ผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เด็ดขาด เกมที่ หก คือ Ether Gazer เป็นเกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี ที่เราจะได้จัดทีมเหล่านักรบสาวเข้าปะทะกับศัตรูเพื่อกำจัดพวกมันลงให้ได้ โดยจุดเด่นของเกมนี้คือกราฟิกสามมิติสไตล์อนิเมะสุดงดงาม ที่มาพร้อมกับท่วงท่าการต่อสู้สุดลื่นไหล ระบบ skill combo ที่จะช่วยทำให้การต่อสู้ของเราสนุกมากขึ้น และเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นของสาวนักรบแต่ละคนที่น่าสนใจและน่าติดตามแบบขั้นสุด โดยเกมนี้คาดว่าจะเปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หลังจากรอกันมานานเนิ่นนาน ในที่สุดเกมนี้ก็เตรียมเปิดให้บริการแล้วนะครับ รู้แบบนี้ก็อย่ารอช้า รีบเคลียร์คิวให้ว่าง แล้วรอเล่นกันได้เลย เกมที่ เจ็ด คือ Peridot เอ อาร์ เป็นเกมแนว Simulation ที่เราจะได้เลี้ยงเหล่า Peridot สุดน่ารัก พร้อมออกผจญภัยไปในโลกแห่งความจริง พร้อมกับพวกเขา โดยจุดเด่นของเกมนี้คือเหล่า Peridot สุดน่ารัก ที่เราจะต้องเลี้ยงดูให้เติบใหญ่ การออกเดินทางที่จะไม่มีคำว่าเหงาอีกต่อไป พร้อมทั้งถ่ายรูปเหล่า Peridot ในสถานที่ต่างๆที่เราไป เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำ และการผสมพันธุ์เหล่า Peridot เพื่อสร้างลูกหลานรุ่นใหม่ที่มีความน่ารักไม่แพ้รุ่นพ่อแม่ออกมา โดยเกมนี้คาดว่าจะเปิดให้บริการภายในเดือนพฤษภาคม ใครออกเดินทางบ่อยๆ หรือชอบออกไปเดินเล่นตามสถานที่ต่างๆ บอกเลยว่าควรโหลดเกมมาติดเครื่องเอาไว้ตอนเปิดจริง และชีวิตจะไม่มีคำว่าเหงาอีกต่อไปครับ เกมที่ แปด คือ Bloom's Origin เป็นเกมแนว shooting ระดับตำนาน ที่เราจะได้บังคับรถถังคู่ใจ ออกไล่ยิงคู่แข่งให้สิ้นซาก เพื่อรับชัยชนะมา โดยจุดเด่นของเกมนี้คือกราฟิกและ gameplay สไตล์คลาสสิกดั้งเดิมที่เล่นง่ายและสนุกมาก โหมดการเล่นสุดหลากหลายที่เราสามารถสนุกได้ทั้งแบบ พี วี อี และ พี วี พี และชุด costume สุดน่ารักที่มีให้เราเลือกใช้มากมาย โดยเกมนี้คาดว่าจะเปิดให้บริการภายในเดือนพฤษภาคม ถ้าชอบเกมสไตล์กันบาวหรือพี่หนอนสุดฮิต บอกเลยว่าเกมนี้เปิดปุ๊บต้องไปเล่นทันทีครับ เกมที่ เก้า คือ Devil May Cry M Peak of Combat เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่เราจะได้บังคับเหล่านักล่าปีศาจชื่อดังจากเกม Devil May Cry ออกกำจัดศัตรู พร้อมทั้งฟาดฟันพวกมันจนต้องร้องขอชีวิต โดยจุดเด่นของเกมนี้ก็คือ งานภาพกราฟิก สาม มิติที่ได้ยกเกม Devil May Cry มาไว้บนมือถือ gameplay สไตล์แอคชั่นสุดมัน ที่ถึงจะเล่นบนมือถือก็ยังคงสนุกไม่แพ้บนคอนโซล และเหล่านักล่าปีศาจมากมาย ที่พร้อมจะออกผจญภัยไปใน dungeon พร้อมกับเรา โดยเกมนี้คาดว่าจะเปิดทดสอบช่วง Closed Beta ภายในเดือนพฤษภาคม ใครเป็นสาวก Devil May Cry บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ครับ เกมที่ สิบ คือไทมานินโกโกเป็นเกมแนว roguelike action RPG ที่เราจะได้บังคับเหล่าสาวๆไทมานินสุดน่ารัก ตะลุยไปใน dungeon เพื่อกำจัด monster ทั้งหมดลงให้ได้ โดยจุดเด่นของเกมนี้คือเหล่าสาวไทมานินขนาดจิบิที่มีความน่ารักขั้นสุด และ gameplay สุดเรียบง่าย สไตล์ลากหยุดยิงที่เล่นสนุกและเพลินมาก โดยเกมนี้คาดว่าจะเปิดให้บริการในวันที่ สิบหก พฤษภาคม เพื่อนๆคนไหนชอบเล่นเกมภาพน่ารักน่ารักหรือชอบสาวๆไทมานิน บอกเลยว่าเคลียร์คิวรอเล่นไว้ได้เลยครับ เกมที่ สิบเอ็ด คือ Arena Breakout เป็นเกมแนว Tactical เอฟ พี เอส ที่เราจะต้องออกไปลุยในสมรภูมิสุดเดือด เพื่อกำจัดเหล่าศัตรูชิงไอเทมสุดล้ำค่า และหนีออกจากสมรภูมิอย่างปลอดภัยให้ได้ โดยจุดเด่นของเกมนี้คือ งานภาพกราฟิก สาม มิติที่มีความเร็วสูงมาก gameplay หลากสไตล์ที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะบู๊แหลกเพื่อชิงของหรือฟาร์มแบบหลบๆซ่อนๆ แล้วหนีออกจากสมรภูมิไปพร้อมกับไอเทมสุดหรู และปืนหลากประเภทสุดสมจริง ที่เราสามารถปรับแต่งได้อย่างอิสระ โดยเกมนี้จะเปิดให้ทดสอบช่วง Closed Beta ในวันที่ เก้า พฤษภาคมบน store ไทย เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถไปติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ทางการเลยนะครับ และนี่ก็คือ สิบเอ็ด เกมมือถือใหม่สุดน่าเล่น ที่คาดว่าจะเปิดให้เล่นกันในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ขอบอกเลยว่าเด็ดทุกเกม ชนิดที่ว่าถ้าพลาดแล้วจะเสียใจอย่างแน่นอน ดังนั้นถูกใจเกมไหนก็จดวันเปิดให้บริการ หรือไปลงทะเบียนล่วงหน้าเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ และกด sub ช่อง Mustplay ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารเกมมือถือสุดฉับไวได้ที่เว็บไซต์และเพจ Facebook ของ Mustplay เลย สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
One, two, three.